สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของตัวที่เป็นตัวหนานะครับ ตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้นะครับ เข้าไปในตัว Text Style ได้แล้ว นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราสร้างตัว Text Style ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะกำหนดให้มันเป็นตัวหนาตัวเอียง หรือว่าขีดเส้นใต้ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ส่วนเหล่านี้นะครับ เราต้องทำการ detach หรือว่าล้างค่าของสไตล์ทิ้งออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้กำหนด ในส่วนของพวกที่เป็นตัวหนาตัวเอียงหรือว่าขีดเส้นใต้ที่ได้กล่าวเอาไว้ นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันรองรับแล้วนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับ ผมเริ่มจากในส่วนของตัวที่เป็นข้อความนะครับ จากนั้นผมกำหนดให้เป็น Auto Hide ก่อนนะครับ แล้วก็ คลิกที่ส่วนของสไตล์นะครับ ก็คือที่ property ขวามือนะครับ ตรงสไตล์ด้านหลังตรงนี้นะครับ คลิกสไตล์นะครับ กดบวกนะครับ เพื่อทำการ add style ผมตั้งชื่อว่าเป็น สไตล์1นะครับผม เราตั้งชื่อ text style ตัวนี้ว่าเป็นสไตล์1นะครับ กด create style เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ ส่วนของ text style 1ขึ้นมานะครับ คลิกที่ canvas นะครับ จากนั้นที่ property ขวามือนะครับ เราสามารถจะคลิกที่ในส่วนของ edit style ได้นะครับ เราดูนะครับว่า ลักษณะของตัว text นะครับ เป็นฟอนต์อะไรนะครับ มี font weight เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวที่เป็น font size นู่นนี่นั่นนะครับ ผมอันนี้คือในส่วนของสไตล์ นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะกำหนดนะครับ ผมบอกว่า ต้องการให้ ส่วนของตัวที่เป็นเบอร์เกอร์นะครับ component ตัวนี้เป็นตัวหนานะครับ เราก็ทำการไฮไลท์นะครับ จากนั้นนะครับผมกด Command B นะครับผมใช้เป็น Mac นะ ถ้าสมมติว่าเป็น Windows ก็กด Ctrl B นะครับผมปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นตัวหนาขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมบอกว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัว bun ตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวเอียง เรากด Command I นะครับ หรือ Ctrl I นะครับปุ๊บ ถ้า Patty ต้องการให้เป็นขีดเส้นใต้ก็กด Command U หรือ Ctrl U เท่านี้เองนะครับผมเราก็ไม่ต้อง ไปทำการ detach อีกแล้วนะครับผมอันนี้คือวิธีการที่ สามารถจะสร้างส่วนของพวกที่เป็นตัวหนาตัวเอียงพวกนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือในส่วนของที่อัปเดตขึ้นมานะครับ นอกจากนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็คือในส่วนของตัวที่เป็นทางด้าน layer ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนของเพจนะครับ เราสามารถจะสร้างเส้นตัว divider ได้นะครับ ก็คือเส้นขีดนะครับ ผมคลิกที่เพจนะครับกดไอคอนบวกปุ๊บ ครับก่อนหน้านี้ครับ เวลาที่เราจะแบ่งในส่วนของตัว เพจนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะมีส่วนของตัวที่เป็นตัว uidesign wireframe หรือว่าตัว prototype นะครับ แล้วก็ใช้ตัวขีดนะครับ dash 1 2 3 แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับผมกด enter นะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นขีดแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเวลาผมบวกเพจขึ้นไปอีกนะครับ บวกอีก บวกอีกนะครับ เราสามารถที่จะทำการ move นะครับ ให้ตัวนี้ไปอยู่ใต้เส้นก็ได้ นะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะต้องทำเป็น dot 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 อย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เราเขียนแค่3 dash enter นะครับ มันก็จะสร้างในส่วนของตัวที่เป็นเส้น ตัว divider หรือเส้นแบ่งให้เราเรียบร้อยประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นอัปเดตขึ้นมานะครับ ก่อนจะจบไปในคลิปนี้นะครับผมขอฝากนะครับผมในส่วนของตัวที่เป็นตัว Figma นะครับที่เป็นเวิร์กช็อปของผมนะครับคือ Figma Night นะครับ Figma Night Workshop นะครับผมก็คือเราจะมาทำเวิร์กช็อปนะครับใน 4 เรื่องที่เป็นปัญหากันนะครับผมก็ได้แก่ในเรื่องของตัวที่เป็น Auto Layout นะครับ Component นะครับในส่วนของ Variable แล้วก็ Prototype นะครับสามารถที่จะเลือกวันเรียนได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วน Auto Layout นะครับ ผมก็ได้จัดการเตรียมไฟล์เวิร์กช็อปนะครับให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์เวิร์กช็อปนะครับก็จะมาทำเวิร์กช็อปสร้างในส่วนของ Auto Layout นะครับ เรามีไฟล์แล้วนะครับ เราจะมาดูว่าเทคนิควิธีการที่จะทำ Auto Layout ในแต่ละแบบนะครับ มีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ การ Resizing ต่างๆนะครับ ก็เพียบเลยนะครับ เทคนิคนะครับ ก็มาเรียนกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นในส่วนของตัวที่เป็น variable นะครับ ก็จะได้เรียนกันนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นอะไรครับ เป็นเรื่องของการทำ Design Token นะครับ มีการเปลี่ยนสีเสื้อ 2 สีนะครับ แล้วก็มีการเขียนจองนะครับ ตัวที่เป็นสปานะครับ แล้วก็มีการเลือกนะครับผม ตัวนี้ใช้ decision ของตัวที่เป็น variable นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น sample นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเรียนจบภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ ทั้ง 4 เรื่องที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Auto Layout นะครับ Component Variant Variable หรือว่า Prototype สามารถที่จะมาลงเรียนได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม